มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ปลานิลใหญ่ โอ้โห สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับผู้ชายมองทุ่นครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หมายเดิมครับผมหมายคลองรางดอนทองครับ <laughs> หมายมหาชน <laughs> ก็จุดนี้ก็เป็นจุดใหม่เหมือนเดิมครับ เราก็หาจุดใหม่ลงเรื่อยๆครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับสะพานครับที่อยู่หลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะประสบความสำเร็จไหมนะครับกับหมายนี้ ก็วันนี้เราจะเริ่มตกกันในระยะ 2.7 ครับผมตกเป็นไม้ตาย 2 ตะขอเหมือนเดิมครับสายเมน 10 ปอนด์สายหน้า 8 ปอนด์ตะขอเบอร์ 0.8 ครับ ก็เหยื่อสุมหัวตัวเดิมครับผมเกี่ยวชิ้นขนมปังฮะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มมองทุ่นไปพร้อมๆกันเลยครับผม นี่ครับไหลลงไป <laughs> นี่ฮะ ไซส์มินิครับตัวนี้ ตะเพียนไซส์มินิ เก็บก่อนเก็บก่อน ไซส์ตากแดดหลังตากแดดทอดกินกับส้มตำ
ปลาหลอด
กาเว้ากาเว้า
ไม่ทัน
ไหลจม โอ้ไซส์ดีครับตัวนี้ โตขึ้นมาหน่อยฮะ นะครับไซส์โตขึ้นมาหน่อยครับ สวยๆเลยตัวนี้เก็บก่อน
พูดถึงก็ไม่ได้ตัวใหญ่ตัวนี้ก็20ตัวก็ดี ตัวเล็กก็แหละ
ใช่ตัวเล็ก ถอนครับ นี่หนึ่งตัว มาแล้วครับถอนขึ้นมาครับสวยๆตัวนี้
พาไปโดด
<laughs>
บึกบึก อย่างแรงด้วยนะ
ลงพรวดไปเลยเหรอ
แรง เออ
มาครับเหมือนกัน <laughs> นี่มาดูใครทันตัวกัน <laughs> โอ้ย นี่ครับอีกหนึ่งตัวสวยๆเลย ตะเพียนตะเพียน
มันชอบไป
ฮะ
ชอบไปแถวนั้นอ่ะ หา ลงไปเลย
ถอนครับนี่ <laughs> ติดครับหนึ่งตัว
ไม่ของพี่
สนุกสนุก
ก็มีไอ้นี่ไง เอา
ถอนครับอุ้ยถอนฟรูดเลย หนึ่งตัวตะเพียน เอ้าเอ้า แล้วเอ้ายังจะไปอีก <laughs> ไปจนได้ <laughs> ไหลลงครับ นี่หนึ่งตัวไหลลงไป เดี๋ยวหลุดอีกแล้ว อ๋อ ตะปบอย่างนี้เลย
ดิ้นเก่งนะ
ดิ้นเก่งนี่ครับ
จะไปหาปลา อันตราย โอ้ยไม่โดน น่ากลัว เล็ก เลย ช่วยหน่อยได้ไหม จับมาแล้ว ขอบ คน
ไหลลงไป
ตัวใหญ่
ตัวนี้ไซส์ดีครับ ตัวนี้ไซส์ดีครับนี่สวย ลื่น นี่ เก็บ ถอนครับ นี่ถอนครับตัวนี้ไซส์ดีอีกแล้วตัวตะเพียน นี่ครับหนึ่งตัว จ้องจะหลุดอยู่เรื่อย
ตอนที่ว่าฝนตกตอนนั้นน่ะ ก็ได้กันเยอะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วล่ะป่ะ
ถอนครับ หนึ่งตัวถอนปลาตะเพียนเอ้า <laughs> หล่นใส่สวิงพอดี ตะขอมันไม่มีเงี้ยงครับมันก็เลยหลุดง่ายหน่อย นี่ครับหนึ่งตัวตะเพียน ถอนครับ ตะเพียน นี่ นี่ครับอีกหนึ่งตัวตะเพียนเก็บ
ที่หนึ่งนะ โอ้โห
อากาศกำลังเย็นสบาย
ตอนเนี้ยนะ
อากาศแบบนี้ดี ใช่ไหม ตอนนี้อากาศแบบแดดร่มลมตกครับสบายมากเลยตอนนี้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ปลานิลใหญ่ โอ้โห
โอ้ยเธอ
โอ้โห เจอพระเอกแล้วครับ
โอ้ยนี่อะไรเนี่ย
ปลาหมอ โอ้ย นี่ครับเป็นปลานิลครับไซส์สวยๆเลยตัวนี้ งาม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 เถอะ
ไม่ได้โย เงียบเลยเนาะ
ถอนครับถอนครับ
<laughs> กำลังบอกว่ามันเงียบ
นี่ครับตะเพียนหนึ่งตัว ถอนเลย ว้าวหลุดอีกแล้ว นะครับหนึ่งตัวตะเพียน
ลากมันลงซะหน่อย
ถอนครับ
โอ้ตัวใหญ่
โอ้ตะเพียนไซส์ดี ตะเพียนไซส์ดี นี่ครับหนึ่งตัว
ไม่หลุดอีกหรอก
นี่ครับไซส์ดีๆเลยเก็บ
ถ้าไอ้ปลามันอยู่ด้านตัวก็ดีอะ ใช่ไหม
ใช่
สวยเลย
ถอนครับ ปลาตะเพียนถอน นี่ครับสวย
อันนี้ที่นี่มันไม่กินขนมปังเปล่าเนาะ ต้องมีเหยื่อด้วยมันถึงจะกิน
ไหลลงครับ ปลานิลใหญ่จะเข้ามา <laughs> นี่ครับไหลลงปลาตะเพียนหนึ่งตัว
นี่โอ้ยรุด
เอ้าหลุด
ตัวใหญ่นะ
หนักไหม
หนักดิ
<laughs>
อุ้ย
มาครับ โอ้ไซส์ดีตัวนี้ นี่ครับไซส์ดีเก็บก่อน นี่ สวย
แล้วที่ตกใหญ่ไม่ออกมาเลย
ถอนครับลงแล้วถอนเลย นี่แก้มช้ำ ลงแล้วถอนเลยตัวนี้ นี่ครับ <laughs> ลงแล้วถอนเลย <laughs> ลงแล้วกินเลย
บอกไงทางนั้นน่ะตายเลย
โอ้นี่ครับหนึ่งตัวลงแล้ว กินกระชากเลย นี่ครับโอ้บันเทิงบันเทิง ถอนครับ ถอนครับ ถอนครับปลาตะเพียนถอนสวยๆ นี่
ปลาแบบ
ปลาจีนอย่าให้มันตั้งหลัก <laughs> คือ
เจอบอกกัน
พอวัดเสร็จปุ๊บมันจะลอยหัวก่อนเลย มันลอยหัวเสร็จเรารีบต้องรีบเก็บอย่าให้มันตั้งหลักได้ พอมันตั้งหลักได้แค่นั้นแหละ อย่าคิดว่ามันจะโงหัวขึ้นมาง่ายๆมันมุดอย่างเดียว ถอนครับ ตะเพียน ถอน จะหลุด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  นี่ครับอีกหนึ่งตัว
ก็น่าจะตาม เรารู้จักวิธีวัดไง ของเราไม่รู้ว่าแม่งวัดดะเลย ขึ้นลงขึ้นไม่ลง
วัดก่อนนะใช่ไหม เขาเรียกทุ่นขยับสับหงายท้อง <laughs> ถอนครับ นี่หนึ่งตัวถอน นี่จ้ะหนึ่งตัวจ้ะ ถอนสวย
อะไรอ่ะ
อุ้ยใหญ่
อะไรอ่ะ
ปาดปลาตะเพียน อู้ ถอนสวยอ่ะตัวนี้ถอนแบบวืดเลยอ่ะ โอ้ใหญ่อ่ะ นี่ครับโอ้ปลาตะเพียนตัวนี้ไซส์โตเลย โดนลุกลานหน้าบ้านครับเขาเอาปลาเราไปแล้ว <laughs> เขามาลุกลานหน้าบ้านเราแล้วเขาก็เอาปลาไปเลย
อือ อืออะไรวะเนี่ย
โอ้ยใหญ่อีกแล้ว โอ้โหสองตัวติดเลย อะไรวะ เราโดนแย่งปลาหน้าบ้านครับพี่น้อง สองเอาอย่าเพิ่งยก <laughs> ดึงกัน เอา
อุ้ย อุ้ย
ขอโทษ กำลังจะเอาใส่กระสวิง <laughs> ขอโทษครับ โอ้ยไปเลย เขาใส่ตะขออันใหญ่ปลากินยาก ถอนครับโอ้ถอนพรวดเลย ถอนพรวดเลย โอ้ยี่สกน้อยเจอแล้วปลายี่สก <laughs> นี่ถอนพรวดเลยครับเป็นลูกปลายี่สก
เหรอ ใช่ป่ะ
<laughs> นี่ครับเป็นลูกปลายี่สกครับตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ดูก่อนตอนจบ อ้าวอันนี้ต้องค่อยๆพี่ดึงสาวฟึบๆๆอย่างนั้นมันก็ดีด ถอนครับ ตัวแก้มช้ำครับตัวนี้ นี่ครับแก้มช้ำหนึ่งตัว
ก็พี่บ่าวต้องไปแก้เบ็ดเลย
<laughs>
35 บาทตัว โลนึง
ไหลลงครับตัวนี้ สวยเลย ไหลพรุดลงไปเลย จำเสื่อมแล้วมึงคือมึงนี่ครับหนึ่งตัวตะเพียนไซส์ ดีๆดีๆไซส์ ทอดไซส์ทอด มาทำไม
ก็มันจะล็อกกันไงที่ปอเต็กตึงกับมูลที่แสงธรรมอ่ะ แสงธรรมมันของสจอะไรไม่รู้
ไหลลงครับ มาครับตะเพียนครับ <laughs> หลุดอีกแล้ว ดีนะนี่ครับหนึ่งตัว
ถ้าลงไม่มิดน้ำนะก็ไม่ติดมันอีก
<laughs> ต้องไปให้สุดใช่ไหม มา นี่ครับหนึ่งตัว ตะเพียนสวยๆครับ เก็บเก็บเก็บ นี่ครับหนึ่งตัว ปล่อยพลังใส่ คาถาปลากินเห็นไหมอ้าวไม่ใช่นี่มันแก้มช้ำนี่ไม่ใช่ยี่สก <laughs> นี่ครับเป็นปลาแก้มช้ำครับสวยๆหนึ่งตัว
ลมมันพัดอ่ะ แล้วมันจะขวางกันไหมเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวขวางก็ค่อยว่ากันอีกทีไม่เป็นไร
หาเบ็ดมาเกี่ยวกันได้
ถอนครับ
โอ้ย โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอก
ตะเพียน ตะเพียนยักษ์
โอ้ยมันกระโดดเลยอ่ะ
ลงแล้วถอนเลย
มั่งดีกว่า
นี่ครับ สวยๆเลยตัวนี้เก็บก่อน ครับตอนนี้ก็เวลา5 โมงเย็นแล้วครับได้เวลาที่เราจะต้องเก็บของกลับบ้านครับเดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้กันทั้งหมดวันนี้ครับว่าจะได้มากน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับนี่คือปลาที่ได้ทั้งหมดวันนี้ครับผมก็มีไซส์โตๆเยอะเลยปลาตะเพียนปลานิลก็นี่ปลานิลตัวหนึ่ง ไซส์สวยๆตัวนี้ แล้วก็ นี่ครับปลาตะเพียนก็ไซส์ดีครับ มีลูกปลายี่สกหลุดมาตัวหนึ่งครับมีลูกปลายี่สกหลุดมาตัวหนึ่ง
ทำตัวใหญ่
วันหลังต้องมา ตามแม่มัน เนี่ยตะเพียนไซส์สวยๆเลย โดยรวมวันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานครับได้ว่าปลาเยอะเลยครับได้วัดปลาหลายตัวเลยแล้วก็มีไซส์สวยๆมาหลายตัวปลาตะเพียนปลานิลก็มีมาตัวหนึ่งครับแล้วก็มีลูกปลายี่สกหลุดมาตัวหนึ่งแสดงว่าหมายนี้จะต้องมีตัวมีไซส์แน่นอนครับเดี๋ยววันหลังเราจะกลับมาซ้ำใหม่กันอีกรอบหนึ่งครับโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับนานาท่านใดที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปหน้าเราจะไปมองทุ่นกันที่ไหนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผู้ชายมองทุ่นสวัสดีครับ
Can you hear, can you hear, can you hear my voice? Coming through, coming through, coming through the noise. I'm floating through.